วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า เวลาขณะนี้ก็ หกโมงห้าสิบ กำลังจะออกเดินทางมุ่งหน้าไปหนองคายนะครับผม พรุ่งนี้จะข้ามฝั่งไปที่เวียงจันทน์ แต่ว่าผมไม่ได้เอารถข้าม เดี๋ยวจะเอารถไปจอดไว้ที่บ้านพี่ คนรู้จักกันที่ร่มเกล้าแล้วเอารถพี่แกขับข้าม ไป จะเป็นยังไงเดี๋ยว ติดตามกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาทุ่มห้านาทีหกนาทีรถมาติดยาวตรงทางเข้านิคมนะครับ หน้าอุบัติเหตุ รถ คอนเทนเนอร์หันหัวกลับเลย น่าจะปีนเกาะกลาง ถนนลื่นครับฝนตก ปีนเกาะกลาง ยังไม่ถึงทางเลี้ยวเลย ฝนตกตลอดทางตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับ น่าจะตกยาวๆ คืนนี้ทั้งคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเห็นบอกว่า ฝนตกทั่วฟ้า จ่ายจ่ายค่าทาง ตอนนี้ถึงด่านครับผมด่านลาดกระบัง เดี๋ยวจ่ายค่าทางด่วนก่อนแปดสิบบาท โอเค ตอนนี้ผ่านด่านลาดกระบังมาแล้วก็ เดี๋ยวจะจอด เข้าห้องน้ำแป๊บนึง ใกล้จะถึงบ้านพี่เขาแล้ว ไม่ได้จอดตรงจุด แวะพักกลางทางก็เลยมาแวะตรงจุดจุดนี้เอา ตอนนี้ก็มาถึงแถว เจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสนามบิน ที่นี่ ฝน ไม่ตกเลย แต่ว่าจากบ้านมานี่โอ้โหตลอดทางเลย น่าจะออกร่มเกล้าเดี๋ยวดูกัน ถนนวกวนเหลือเกินกลัวจะเข้าผิดสะพานเยอะ เอ้า ใช่ไหมเนี่ย เออ กำลังขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว จี พี เอส มันแจ้งว่าใกล้ถึงแล้วแหละ แต่หลังไหนเนาะข้างหน้าก็มืดแล้ว ตอนนี้จะเดินทางไปหนองคายนะครับ แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง เต็มถังไว้ว่าตอนนี้ก็มาเติมน้ำมัน เติม บอกให้ไปเติมข้างหน้าก็ได้ แต่แกกลัวน้ำมันแพงมั้งถ้าไปไกลๆ แกก็เลยเติมตรงนี้ก่อน รถใช้แก๊ส เราจะไปหนองคายกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถข้ามไป ฝั่งเวียงจันทน์ครับ วันนี้อาศัยรถพี่แกไปก่อน ตอนนี้ น้ำมันพร้อมครับ
เต็มถังทั้งแก๊สทั้งน้ำมันครับ
คันนี้เอาข้ามฝั่งนะครับผม คันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้ามฝั่ง ครั้งแรกของพี่แก ต้องไปไปดูหน้าด่าน ผมก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด่านนี้เหมือนกัน เคยแต่ออก แต่ว่า หลักฐานเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว ไม่น่ายาก
ถังมานานแล้วนี่
<laughs> ตอนนี้ น้ำมันพร้อมครับ
เต็มถังทั้งแก๊สทั้งน้ำมันครับ
คันนี้เอาข้ามฝั่งนะครับผม คันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้ามฝั่ง ครั้งแรกของพี่แก ต้องไปไปดูหน้าด่าน ผมก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด่านนี้เหมือนกัน เคยแต่ออก แต่ว่า หลักฐานเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว ไม่น่ายาก รถติดติดอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ติดยาวๆ ขณะนี้เวลาห้าทุ่มห้าสิบนะครับผม
ร้อยยี่สิบเจ็ดโล
เกือบเกือบเที่ยงคืนละแล้วอีกสิบนาทีเที่ยงคืน ตอนนี้ก็ แวะพักจุดแรกเลยตัวเมืองสระบุรีมานิดนึง ปั๊มปตทรู้สึกว่าคนทั้งรถทั้งคนนะ เต็มพื้นที่เลยครับผม ตรงนี้น่าจะโรงปูนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โรงปูน รถค่อนข้างเยอะนะครับผม เครื่องพี่ออส แปดสิบเก้าสิบ รอบเครื่องขึ้น พันก็กว่าครับพันห้าพันเจ็ด โคตรประหยัดเลย จุดแวะซื้อสินค้าจุดแวะซื้อของฝาก
ไหนเนี่ย
อันนี้จุดเริ่มต้นเข้ามอเตอร์เวย์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาเราเราขึ้นได้ไหมเนี่ย
ยังไม่เปิดอะพี่ แต่ถ้ายังไม่เปิดทำไมมันไม่เอาไอ้กลวยไอ้
มากั้นนะใช่ไหม
เอามากั้นเนาะ อุดรหนองคาย ตอนนี้หกโมง ถึงเขาสวนกวางครับ ช่วงเช้าบรรยากาศมันก็จะเงียบๆหน่อยครับผม อันนี้ตัวเมืองไหมพี่หรือไม่ใช่
ตัวเมืองตัวเมือง
ตัวเมืองเหรอ ตัวเมืองอุดรนะครับผมตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางหนองคาย เหลืออีกประมาณ หกสิบโล
หกสิบโล
ประมาณหกสิบโล ใช้ระยะเวลาจากนี้ไปก็ประมาณชั่วโมงนิดๆ ตอนนี้ก็มาถึงวงเวียนอุดรแล้ว เวลาขณะนี้ก็ หกโมงกว่าๆแล้วหมอนทองตอนนี้ก็มาถึง อุดรแล้วครับผมแวะล้างหน้าล้างตา แวะล้างหน้าล้างตา คันนี้จะข้ามฝั่งนะ วันนี้จะข้ามฝั่งไปเวียงจันทน์ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงห้าสิบสี่จะแปดโมงแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงแยกหนองสองห้องมุ่งหน้าเข้าสู่ จังหวัดหนองคาย ขวามือเป็นร้านกาแฟนะครับผม ร้านกาแฟใช่ป่ะ ของการบินไทย ป๊าบ เฮ็ด ชิคชิคเลย หนองคายบึงกาฬ ตอนนี้เราก็ มาถึงตัวเมือง หนองคายแล้วนะครับผม หาที่กินข้าวอยู่ ไม่รู้ เขากินกันตรงไหน อาหาร เดี๋ยวขับรถดูกัน เผื่อเจอปั๊มแก๊สด้วยจะแวะเติมแก๊สหน่อย